จากอังกฤษด้วยกันค่ะสองช่อ
โอ้โห
แล้วก็ของน้องสมายด้วยนะ
ของน้องสมายด้วยนะคะของน้องสมายด้วย
อ่าฮะ อ๋อมี FC คนสั่งมานะครับจากประเทศอังกฤษนะครับผม
โจ้อีกหนึ่งช่อนะคะ
อันนี้จากอังกฤษ
ต่อไปผมจะเรียนหัดเรียนภาษาอังกฤษนะครับผมอังกฤษนะฮะ
อ๋อเพื่อน
จะได้พูดชัดๆนะครับผม มี FC จากประเทศอังกฤษนะครับ
FC จากประเทศอังกฤษ
นะครับ
นะคะดอกไม้นะคะนี่ค่ะ
สวยเนี่ยสวย
ดีๆนะคะเข้ามานะคะ
ครับผม ใช่เป็นดอกอะไรนะเป็นดอกอะไรเบญจมาศ เบญจมาศสีม่วงนะครับผม
จาก FC ที่อังกฤษ
ค่ะ
โดนยิงสัญญาณแม่เจ้า
อันนี้ช่อหนึ่งเป็นของทนายนะคะ
โดนยิงนะครับเมื่อกี้โดนยิงไปรอบนึงนะฮะ มีแป้งอังกฤษตังงูด้วยเหรอ
อ๋อของทนายกับของทนายช่อหนึ่งของลุงช่อหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อ
ครับผมครับ
โอเคนะครับเมื่อกี้โดนยิงสัญญาณนะครับหลุดไปเลยนะฮะ
เราจะรอนะคะตอนนี้ดอกไม้มาเพียบเลยนะคะ
โอ้ยยิงดีจังเลยนะฮะ
กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะกำลังใจ
ครับ
สวยมากเลยนะครับ
เราเยอะมากเลยนะคะ
ครับเดี๋ ยววิ่งไม่ทันเดี๋ยวเรามีสลับขาครับผมปัดขาล้มนะฮะเดี๋ยวมีนะ4x100
จากอังกฤษนะคะนี่จากอังกฤษนะคะ
โอ้วิ่งไม่ทันให้พี่กล้วยเป็นคนวิ่งค่ะ พี่กล้วยวิ่งไปเลยทิ้งกล้องไว้นี่
พี่กล้วยพี่กล้วย
ครับผม
อย่าวิ่งก่อนผมนะผมปัดขานะ
เอา
<laughs> กลัวไม่ได้ภาพ
ไม่เป็นไรครับผมรู้ตัวแล้วเพราะว่าพี่บอกแล้ว
นะฮะ พี่เตรียมตัวเดี๋ยวผมจะปัดขาพี่นะ
อันนี้น้องสมัยจะเอารวมใส่กับพี่จุ๋มเลยนะ
เป็นดอกไม้จาก
พี่สมัยกับพี่จุ๋มรวมกันเลยนะพี่สาว
ประเทศอังกฤษนะครับผม
ประเทศอังกฤษนะคะ
ธรรมดาแหละครับ
หมอลำคู่ขวัญนะดอกไม้ช่อโตนะ
จากอังกฤษค่ะ
อันนี้ผู้ของผู้บริหาร
อันนี้จากอังกฤษค่ะผู้บริหารท่านเข้าไปแล้วข้างในเมื่อกี้
ผู้บริหารเข้าไปเรียบร้อยด้านในนะ
ใช่ค่ะผู้บริหารมีของท่านเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อท่านผู้บริหาร
ค่ะผู้บริหาร
ชาวบริพีชก็เข้าไปเมื่อกี้อีกนะคะ ท่านก็เข้าออกออกอยู่นะคะ
ป้าแต่เราโพสต์อ๋อนะครับผม
นี่ก็คือคู่ขวัญนะคะคู่ขวัญของ
ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับทุกท่านนะครับ กำลังใจที่มอบให้
ครับ
รอมอบดอกไม้ให้ลุงกับท่านทนายนะคะ
ยินดีด้วยครับกุจีก็มานะครับผมกุจี อยู่แถวไหนนะ นะครับผมโอ้มาไม่ทันแล้วกุจีเอ้ยมาไม่ทันแล้วเดี๋ยวเขาก็ออกแล้วนะไม่รู้จะออกทางไหนนะ
ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วเนาะบ่าย
เดี๋ยวคงจะ
3 โมงแล้ว
แล้วคงสตาร์ทเครื่องรอแล้วล่ะ
บ่าย 3 โมง
น่าจะออกมาแล้วตอนนี้น่าจะไต่สวนตอนนี้ต้องเติมไฟแล้วเองนะครับ ต้องเติมไฟที่ตรงนี้
ทุกคนก็ใจจดใจจ่อรอแล้วนะคะรอกันอยู่นะคะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่คือลุง คนประชาชน
มีทั้งดอกไม้มีทั้งอะไรนะคะเตรียมไว้รอเลยนะคะรอลุงนะคะรอลุงกับท่านทนายออกมานะคะทนายกับลุงจะออกมาพร้อมกันเลยนะคะพร้อมกันเลยนะคะ
ให้ความสนใจคือมองว่าลุงเป็นคนโดนกระทำนะครับ มันเลยเกิดเหตุการณ์แบบ
ลุงกับทนายจะออกมาพร้อมกันเลยนะคะพร้อมทั้ง รับช่อดอกไม้จาก FC นะคะจากอังกฤษด้วยนะคะแล้วก็ เจ้าของโรงแรมเจ้าของรีสอร์ทวังน้ำเขียวด้วยนะคะ
ไม่เชื่อว่าลุง เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ตั้งแต่วันแรก
แล้วก็ของใครอีกไม่รู้นะคะดอกไม้ดอกกุหลาบมาเยอะแยะเลยนะคะวันนี้นะคะ
ที่โดนกล่าวว่า ลุงเป็นผู้กระทำ
แล้วก็
แล้ววันนั้น FC
มีอาหารมีอะไรจาก FC นะคะมาส่งเราเรื่อยๆเลยนะคะ
เทเข้ามาหาลุงตลอดนะครับในระยะเวลาปีเศษ นี่คือความจริง
เรามาวันนี้นะคะมีผู้ใจบุญ ส่งข้าวส่งน้ำเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใครจะปรับปรามใครจะพูดยังไงแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อนะครับ
แต่เราก็ให้ความร่วมมือที่นี่ดีมากเลยนะคะยูทูบเบอร์ทุกเราก็ร่วมมือนะคะ พวกเราจะไม่ได้เข้าไปส่วนข้างในจะอยู่ส่วนข้างนอกนะคะ
เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่ว่าสื่อเป็นยังไงก็แล้วแต่
เวลารับประทานอาหารเสร็จนะคะ
ก็ยังมี
เราก็จะเก็บกวาดนะคะ เก็บขยะอะไรไปกองไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บไว้อะไรให้เรียบร้อย
ตามมาไปติดตามมาทุกคนมาอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับ บางคนก็ อาจจะโจมตี
ทั้งแหลนทั้งนอนนะ
ทุกคนก็ยอมรับนะครับมาก่อกระแสเพราะด้วย
ทั้งแหลนทั้งนอนเด้
อย่างหนึ่งตัวเอง เกิดกระแสเกิด มองว่ามัน
แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าที่ลุงจะออกมานะคะ สวัสดีค่ะ